สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ เค พี KannikaPaul นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะช่วงนี้ วันนี้จะมาลองทำเหล้าสาโทนะคะ รู้จักกันเปล่าเหล้าสาโท หรือเหล้าน้ำขาวอะไรประมาณนี้ไหม ที่ทำมาจากข้าวเหนียวอะค่ะ อ่า เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เคยทำ ครั้งนี้ก็จะเป็นจะลองทำดูเป็นครั้งแรก จะเป็นลูกผีลูกคนไม่รู้ ได้แป้งข้าวหมากมาจากเมืองไทย import มาจากเมืองไทยนะคะ ขอบคุณเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวจากเมืองไทยฝากมาให้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทำดู ก็เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะว่าจะทำยังไงแล้วก็ผลจะออกมาเป็นยังไงสำเร็จไหม ติดตามกันเลย อันนี้คือข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะคะ ข้าวเหนียวสองโลค่ะ ครั้งนี้เราจะใช้ข้าวเหนียวสองโล สุกแล้วกลับไปกลับมา เดี๋ยวเราจะพักข้าวเหนียว เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวออกไปผึ่งให้ให้เขาเย็นตัวลงอะค่ะเราก็จะผึ่งข้าวเหนียวไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะมา อ่า ล้างน้ำ ล้างเอาเมือก เมือกเหนียวของข้าวเหนียวออกค่ะ อันนี้เราจะไม่ใช้น้ำประปานะคะ เราจะใช้น้ำสะอาดนะคะ นี่ก็เลยใช้น้ำ น้ำประปาเนี่ยค่ะ แต่ว่าเอาไปต้ม ต้มฆ่าเชื้อฆ่าคลอรีนก่อนนะคะ เราก็จะล้างข้าวเหนียวทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็เอาไปพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ และนี่ก็คือแป้งหมัก Satho นะคะ ครั้งนี้เราใช้ข้าวเหนียวสองโล เราก็เลยกะว่าจะใช้แป้งทั้งหมด อ่า สี่ก้อนแล้วกัน ครั้งนี้สี่ก้อน สอง สองก้อนต่อหนึ่งโลเนาะ เพราะว่าก้อนเล็กหน่อย เดี๋ยวเราก็จะโขลกให้แป้ง ให้ ให้ก้อนแป้งนี้ละเอียดเป็นผงเลยค่ะ นี่ก็คือข้าวที่เราพักให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้เพื่อที่จะโรยแป้งที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็คลุกแป้งกับข้าวให้เข้ากันค่ะ คลุกให้ทั่วเลย คลุกเฉยๆนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องขยำ แค่คนคลุกเคล้าไปมาค่ะ ก็นำข้าวที่เราคลุกกับแป้งหมักแล้วนะคะ นำลงใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ จะเป็นกระติกหรือถังหมักไวน์หรืออะไรก็ตามค่ะ ที่เราเตรียมไว้ที่สามารถปิดได้ค่ะ ใช้มือกดข้าวลงไปให้แน่นค่ะ กดด้านข้างให้ทั่วเลย ให้ข้าวเกาะกันให้แน่นเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือข้าวที่เรากดแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สามคืนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง นี่จะเป็นแป้งที่เราหมักไว้สามคืนนะคะ จะเห็นได้ว่าข้าวอะค่ะเขาเกาะตัวเป็นก้อน แล้วก็รอบๆล่อนออกจากขอบภาชนะแล้วค่ะ ข้าวเกาะตัวเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะคะ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการผ่าน้ำค่ะ น้ำที่เราใส่จะเป็นน้ำสะอาดนะคะ ไม่กล้าใช้น้ำประปา เพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้ำประปาจะ มีผลต่อ ต่อ น้ำหมักต่อเชื้อที่อยู่ข้างในหรือเปล่า ก็เลยขอเป็นใช้น้ำ น้ำสะอาดนะคะ ข้าวสองกิโล เพราะฉะนั้น ควรจะใช้น้ำ สักสองลิตร หรือท่วมข้าวอะค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าใส่น้ำแรง ใส่ลงไปแรง ก้อนข้าวก็จะแตก น้ำก็จะไม่ใส มันก็ เม็ดข้าวก็จะปนอยู่กับน้ำ เวลา เราเอาออกมาดื่มอะไรเงี้ย มันก็จะ เสียเวลากรองเนาะ เมื่อเราใส่น้ำตามปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้สามคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะ ผ่านไปสามคืนหลังจากผ่าน้ำเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูน้ำกันนะคะ แล้วก็จะชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ได้แล้วค่ะ น้ำ Satho ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยทำ เดี๋ยวจะลองทดสอบกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง กลิ่น กลิ่นก็เป็นกลิ่นข้าวหมักนะคะ ก็คล้ายๆคลับคาเหมือนกับข้าวหมากอะ่ะ เดี๋ยวลองชิมนะคะ อืม รสชาติก็หวานค่ะ หวาน ไม่มีขม แล้วก็ ยังไม่เปรี้ยว คิดว่าน่าจะพอดีแล้ว เหมาะที่จะต้องเอาออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นาน ก็จะ มันก็จะเปรี้ยวขึ้น เปรี้ยวขึ้นนะคะ มันก็จะไม่อร่อยเนาะ เนี่ยกำลังกินดี ตายเมาแน่วันนี้ และนี่ก็คือเหล้าสาโทหรือ เหล้าน้ำขาวเนาะอีแม่เอิญยังสันเด เหล้าสาโท หมักเองกับมือทำเองครั้งแรก ก็รสชาติกำลังดีนะคะหวานกำลังดียังไม่เปรี้ยวไม่มีขมค่ะ ก็ หลังจากนี้แล้วก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ดื่มสังสรรค์กับเพื่อน โอเคค่ะคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ